คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ายะรังนะครับเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับในอำเภอที่ตั้งอยู่ในจังหวัดปัตตานีที่มีความหลากหลายของวัฒนธรรมผู้คนวิถีชีวิตและก็อีกทั้งยังเคยเป็นเมืองเก่านะครับที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานทำให้เมืองยะรังนะครับมีมนต์เสน่ห์ที่ต้องน่าหลงไหลและเป็นอีกหนึ่งนะครับที่ต้องปักหมุดหมายเอาไว้เรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดปัตตานีที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับและก็รู้จักอำเภอยะรังมากขึ้นรายละเอียดติดตามได้จากรายงานครับ
ยะรังเป็นหนึ่งในอำเภอที่ตั้งอยู่ในจังหวัดปัตตานี ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธ อำเภอยะรังมีความหลากหลายของวัฒนธรรม ผู้คน วิถีชีวิต เนื่องจากเคยเป็นที่ตั้งของเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ทำให้เมืองยะรังมีมนต์เสน่ห์และความหลากหลายของพหุวัฒนธรรม ซึ่งห้าสถานที่ที่จะกล่าวนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญในอำเภอยะรัง ที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัส และรู้จักอำเภอยะรังมากยิ่งขึ้น เมืองโบราณยะรัง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านจาเละตำบลยะรัง ซึ่งเป็นชุมชนสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของประเทศไทย เป็นที่ตั้งอาณาจักรโบราณลังกาสุกะ ผังเมืองมีลักษณะเป็นรูปวงรีขนาดใหญ่ มีพื้นที่ประมาณ เก้า ตารางกิโลเมตร และเป็นเมืองที่มีการสร้างทับซ้อนกันถึง สาม เมือง ได้แก่บ้านวัด บ้านจาเละ บ้านปราแว ซึ่งภายในกลุ่มเมืองโบราณนี้ยังพบซากโบราณสถานไม่น้อยกว่า สามสิบ แห่ง อีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องแวะมาดูก็คือ ดงต้นลูกหยี ผลไม้ขึ้นชื่อประจำอำเภอยะรัง ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า บ้านปูลาตะเยาะกอ ตำบลระแวง โดยในชุมชนแห่งนี้มีต้นลูกหยีประมาณ หนึ่งพัน กว่าต้น และมีต้นลูกหยียักษ์ที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี ชาวบ้านจึงนำลูกหยีมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากลูกหยีกลายเป็นของดีประจำอำเภอยะรังที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พามารู้จักอีกหนึ่งอาชีพสำคัญของอำเภอยะรังที่สืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น คืออาชีพการทำขนมจีนของชาวบ้านประจัน ซึ่งชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพทำขนมจีนมาแล้วเกือบ เจ็ดสิบ ปี โดยขนมจีนที่นี่จะมีสองรูปแบบ แบบต้มเรียกว่าละซอ มีลักษณะเส้นสีขาวยาวเล็ก กับแบบนึ่งเรียกว่าละแซ มีลักษณะเป็นแผ่นแป้ง นำมาม้วนเป็นเส้นกลมหนาทำจากแป้งข้าวเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่สารกันบูด ปลอดสารพิษ ทำให้เส้นของที่นี่สดเหนียวอร่อย นอกจากนี้ยะรังยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงผจญภัย นั่นก็คือสะพานสลิง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านยือแร ตำบลยะรัง โดยสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมา ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถพายเรือแคนู ชมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และสวยงามรอบๆได้ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของยะรัง สวนทุเรียนพวงมณีที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก บ้านโคกยาคา ตำบลคลองใหม่ ซึ่งที่นี่เป็นเกษตรปลอดภัย ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปลูกจากดินสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ทำให้ทุเรียนที่นี่มีสีเหลืองทอง รสชาติหวานมัน โดย ห้า สถานที่ที่ได้พาทุกคนมารู้จักนั้น จะนำมาจัดแสดงในงานของดีเมืองยะรัง ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อจัดแสดงของดีในอำเภอยะรังจาก สิบสอง ตำบล ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอยะรังให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น พร้อมพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนให้เกิดความยั่งยืน
เชิญชวนว่ามาเที่ยวปัตตานีจะต้องแวะมาที่นี่เป็นหนึ่งไฮไลท์นะคะ ให้มาเที่ยวเยอะๆค่ะไม่ต้องกลัวน้ำอาหารพร้อมที่มาปัตตานีนี่ค่ะ ใครๆก็อยากได้เมืองปัตตานีค่ะ เพราะว่าทุกอย่างอุดมสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ
ยะลังก็เป็นเส้นทางของการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามาเที่ยวหนึ่งเราเรามาเที่ยวเมืองโบราณยะลังแล้วเราไป ดูสะพานสลิงนะครับแล้วก็เราไปล่องแม่น้ำปัตตานียะลังเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ เริ่มปลอดภัยแล้วนักท่องเที่ยวสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้แล้วเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยในเรื่องของการมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของเนี่ย มันจะมีคนมาเข้ามาเยอะทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นประชาชนของเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกมีความพร้อมทุกทุกแห่งครับที่จะให้ช่วยเหลือ คนที่มาเที่ยวหรือว่าคนที่จะมา ซื้อของนะครับเรียนเชิญนะพี่น้องชาว ปัตตานีนะครับยะลานราธิวาสรวมถึงคนต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในสามจังหวัดนี่เข้ามาเที่ยวนะครับเข้ามาเปิดเมืองเปิดเปิดความคิดเปิดโอกาสซึ่งยะลังเนี่ยนะครับเป็นความงามที่หลากหลายนะครับขอเรียนเชิญพวกเรานะครับมาร่วมกันรับว่าความงามของยะลังเนี่ยเป็นอย่างไร
อำเภอยะรังยังมีอีกหลายสถานที่ที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัส มาค้นหาเสน่ห์บนความหลากหลายได้ที่นี่ รับรองว่าทุกคนจะหลงรัก อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี